ค่ะสำหรับอาจารย์นะคะจะรับผิดชอบหลักนะคะในแขนงวิชาเทคโนโลยีอุตสาหกรรมนะคะวิชาเอกเทคโนโลยีบรรจุภัณฑ์และการจัดการผลิตภัณฑ์ค่ะก็สำหรับวิชาเอกนี้นะคะก็มีการปรับปรุงและทำการเปิดการเรียนการสอนในครั้งแรกในปี สองห้าหกสี่ นะคะโดยมีการปรับปรุงจากวิชาเอกเดิมเนี่ยคือเทคโนโลยีการพิมพ์และบรรจุภัณฑ์นะคะโดยเนื้อหาใหม่นะคะก็จะเน้นไปในเรื่องของอาทางด้านผลิตภัณฑ์นะคะแล้วก็บรรจุภัณฑ์เกี่ยวกับทางด้านการออกแบบนะคะแล้วก็จะมีเกี่ยวกับพวกกลยุทธ์ทางการตลาดเข้ามาด้วยนะคะสำหรับการเรียนการสอนนะคะก็จะมีทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัตินะคะในบางชุดวิชาค่ะสำหรับทฤษฎีนะคะก็จะมีสื่อเป็นเอกสารการสอนนะคะแล้วก็จะมีเป็นพวก e-tutorial นะคะหรือ e-learning นะคะสำหรับบางชุดวิชาค่ะส่วนภาคปฏิบัติเนี่ยหลักๆเนี่ยก็จะมีอยู่เป็นบางชุดวิชานะคะที่มีการเข้ามาฝึกปฏิบัติในมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชเลยนะคะสำหรับเนื้อหานะคะก็จะครอบคลุมทั้งหมดเลยนะคะในวงจรของบรรจุภัณฑ์และก็ผลิตภัณฑ์นะคะเริ่มตั้งแต่ในเรื่องของทางด้านวัสดุนะคะก็จะพูดถึงวัสดุได้แก่พวกกระดาษแก้วโลหะพลาสติกนะคะหรือว่าเป็นพวกคอมโพสิตด้วยนะคะแต่เราจะไม่ได้ดูแค่ตัววัสดุอย่างเดียวนะคะเราจะครอบคลุมไปถึง เมื่อใช้วัสดุเสร็จแล้วเนี่ยจะมีการจัดการวัสดุบรรจุภัณฑ์อย่างไรให้ยั่งยืนนะคะจากนั้นเนี่ยก็จะมีในเรื่องของการออกแบบนะคะก็เป็นแนวคิดการออกแบบเชิงสร้างสรรค์นะคะรวมไปถึงการ ให้แนวคิดในเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะแล้วก็ การออกแบบเพื่อมวลชนนะคะหรือว่าการออกแบบอย่างไรนะคะเพื่อเพิ่มเพิ่มมูลค่านะคะแล้วก็จะมีชุดวิชาที่เกี่ยวกับการแปรรูปนะคะเมื่อเราเลือกวัสดุได้แล้วเนี่ยเราก็เอาความรู้ตรงนี้มาใช้ในชุดวิชาในการแปรรูปได้นะคะ ผู้ที่เรียนเนี่ยก็จะรู้ว่ามีกระบวนการในการแปรรูปอย่างไรนะคะจากนั้นเนี่ยก็จะสามารถไปทดสอบนะคะตามสมบัติต่างๆได้นะคะหลังจากนั้นนะคะเมื่อเราได้ผลิตภัณฑ์และบรรจุภัณฑ์แล้วนะคะเราก็ยังมีชุดวิชานะคะที่ เป็นกลยุทธ์นะคะที่ช่วยให้ สามารถเนี่ยเอาผลิตภัณฑ์หรือบรรจุภัณฑ์นั้นเนี่ยไปสู่ตลาดได้ด้วยนะคะนั้นชุดวิชา ในวิชาเอกนี้นะคะก็จะมีความครอบคลุมมากยิ่งขึ้นนะคะทั้งในเรื่องของเทคโนโลยีนะคะแล้วก็มีการพัฒนาแบบยั่งยืนมากขึ้นด้วยค่ะ